ซึ่งอายกลัวเจ็บนะครับก็ไม่ค่อยไปหาหมอ ปัจจุบันเราก็เลยมีทางเลือกนะครับก็คือว่าสามารถที่จะตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วยตัวเอง นะครับว่ามีเชื้อไวรัส เอช พี วี ก็ แนะนำให้ไปพบคุณหมอนะครับคุณหมอก็แนะนำให้ตรวจเพิ่มเติมต่อไป นะครับครับผมหมอวิชัยเติมรุ่งเรืองเลิศนะครับเป็นหมอสูตินรีแพทย์นะครับซึ่งดูแลเรื่อง มะเร็งนรีเวชนะครับอยู่ที่ภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย การคัดกรองมะเร็งปากมดลูกโดยวิธีมาตรฐานก็คือเราแนะนำให้ไปตรวจกับคุณหมอหรือบุคลากรทาง สาธารณสุขนะครับนะซึ่งก็เป็นการตรวจภายในเดี๋ยวนี้เครื่องไม้เครื่องมือก็ดีนะครับไม่ค่อยเจ็บแต่แน่นอนก็จะมีคุณผู้หญิงซึ่งอายกลัวเจ็บนะครับก็ไม่ค่อยไปหาหมอปัจจุบันเราก็เลยมีทางเลือกนะครับก็คือว่าสามารถที่จะตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วยตัวเอง นะครับ จะแสดงให้ดูคร่าวๆนิดหนึ่งนะครับจริงๆอันนี้ก็คือมดลูกนะครับอันนี้เป็นปีกมดลูกนะครับอันนี้คือช่องคลอดเวลาที่คุณหมอตรวจภายในแล้วก็จะเช็คมะเร็งปากมดลูกเนี่ยจะชี้ให้ดูว่าปากมดลูกอยู่ตรงนี้ก็คือทางเข้าของ มดลูกอันนี้เขาเรียกว่าปากมดลูก นะครับซึ่งเวลาที่คุณหมอตรวจเนี่ยคุณหมอก็จะใช้ อุปกรณ์เนี่ยเข้าไปเก็บเซลล์เนี่ยยกตัวอย่างไม้นี้ครับเข้าไปเก็บเซลล์ตรงปากมดลูกหรือตรวจหาเชื้อไวรัส เอช พี วี ซึ่งก็ชอบอยู่แถวนี้นะครับแต่ถ้า ตรวจกับคุณหมอก็ย่อมดีนะคุณหมอก็สามารถจะตรวจเห็นเห็นไหมครับเห็นมีเนื้องอกมดลูกด้วยนะครับมีถุงน้ำรังไข่อะไรคุณหมอก็ตรวจได้แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากไปตรวจกับคุณหมอโดยตรงนะครับยังอายอยู่เราก็ยังมีอุปกรณ์ในการตรวจนะครับซึ่งก็ปัจจุบันมีหลายแบบแบบที่นิยมใช้กันมากที่สุดก็คือปัจจุบันก็คือเหมือนคล้ายๆไม้ที่ตรวจโควิดนะตรวจสวอปโควิดที่เราคุ้นกันดีนะครับที่แยงจมูกนะครับเดี๋ยวนี้เราใช้ไม้อันนี้ยกตัวอย่างไม้นี้นะครับก็เวลาที่ใส่เข้าไปเนี่ยเป็นไม้เล็กๆนะครับใส่เข้าไปในช่องคลอดโดยวิธียังไงนะเราก็ให้คุณผู้หญิงทำไงก็ได้ให้ แยกขาออกจากกันนะเช่นนะยกขาหนึ่งตรงบริเวณชักโครกหรือข้างบันไดก็ได้นะครับนะยกขาอยู่บนแท่นบันไดนะครับแล้วก็แยกขาออกจากกันแล้วก็สอด อุปกรณ์การเก็บเข้าไปข้างในนะจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องลึกมากเลยนะครับไม่ไม่จำเป็นต้องถึงปากมดลูกในความจริงเข้าไปถึงส่วนหนึ่งของในช่องคลอดเนี่ย เนื่องจากว่าการตรวจด้วยตัวเองเราจะแนะนำให้ตรวจหาเชื้อไวรัส เอช พี วี ซึ่งเป็นการตรวจ ดี เอ็น เอ นะหรือจะ เอ็ม ไอ เอ ก็ได้นะครับนะ อันนี้เนี่ยด้วยความที่การตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วพวกเราก็ทราบกันดีว่ามีความแม่นยำสูงโดยที่เพียงแต่เจอ มีสิ่งคัดหลั่งหรือน้ำในช่องคลอดสักเล็กน้อยนะสามารถที่จะตรวจได้นะครับแล้วเสร็จแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นวิธีหมุน หรือว่า เก็บแล้วแต่เครื่องไม้เครื่องมือนะครับเสร็จแล้ว เอาอุปกรณ์นี้ ส่งไปทางห้องปฏิบัติการตรวจหาเชื้อไวรัส เอช พี วี โดยตรง นะครับนะซึ่งก็สามารถที่จะส่งให้ทางบุคลากรทางการแพทย์โดยตรงก็ได้หรือบางทีก็มี ส่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะครับบางคนก็ส่ง อี เอ็ม เอส นะภายขอให้ส่งให้ได้ภายในสองอาทิตย์นะครับก็เราสามารถตรวจได้ ถ้าคุณหมอเขาตรวจดูแล้วว่าทางห้องปฏิบัติการเขาบอกว่ามีเชื้อไวรัส เอช พี วี ก็ แนะนำให้ไปพบคุณหมอนะครับคุณหมอก็แนะนำให้ตรวจเพิ่มเติมต่อไป นะครับ